ตอนนี้ มีคนขู่วางระเบิดโรงพยาบาล แล้วก็ขู่จะทำร้ายหมอป่านด้วย โทรศัพท์ในบ้านก็ดันมาเสียอีก ฉันเลยมีความจำเป็นจะต้องเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป ถ้าใครเข้าออกบ้านหลังนี้ ต้องขออนุญาตฉัน ถ้าไม่งั้น ฉันจะไล่ออก ใช่ไหมชะปาง เอาละ ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานได้
ค่ะ
กบ เฮ้ย ป้าแดงติดต่อมาบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะหายไปทั้งคืนเลยค่ะ
ขออย่าให้มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยผมขอบคุณอีกครั้งนะครับที่คุณช่วยประกันตัวผมออกมา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะยังไงอุ๋มก็ต้องช่วยคุณอยู่ดีเออนี่อุ๋มซื้อเสื้อมาให้คุณเปลี่ยนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ปุ่นกับพี่ป่านนะรอความช่วยเหลือจากเราอยู่ ว่าแต่ทำยังไงอุ๋มก็เข้าไปเยี่ยมปุ่นไม่ได้เลยอะ อุ๋มไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะค่ะ
มันต้องมีวิธีสิครับ งั้นผมลองโทรหาหมอป่าดูดีกว่า มือถือไม่มีสัญญาณ ลองโทรที่บ้านดูดีกว่านะครับ
ค่ะ
ที่บ้านก็ติดต่อไม่ได้ ทำไงอะ
เดี๋ยวค่ะ พี่ไอ้จะไปไหนคะ
<laughs> ถามเหมือนอย่างว่าเราสองคน เป็นผัวเมียกันจริงๆเลยนะ จะไปไหน พี่ก็จะไปโรงพยาบาลไงคะ จะรีบไปจัดการเรื่องใบโอนหุ้นโรงพยาบาลให้มันเสร็จเร็วๆ ป่านก็จะได้คนรักของป่านคืนเร็วๆไงคะดีไหม <laughs> อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง อยู่บ้านก็ทำตัวดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้พี่รปภเนี่ย เขาจับตาดูป่านทุกฝีก้าวเลย อย่าตุกติกกับพี่ ถ้าไม่อยากเสียใจ
เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย อยากจะรู้จริงๆบอกฉันให้เข้าใจ เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ใจหรือนอกกาย